เป็นเท่าไหร่นะแสนเท่าไหร่นะ
แสนกับ 8,000 เนี่ย
อ่าโอเค
นะโอเคอ่ะขอบคุณมากครับก็จบดีลไปแล้วสำหรับเคสแรกนะครับอย่างนี้ผมให้21ก็ได้อ่ะ แล้วก็ฝากทำบุญ1,000
ตายแล้ว ขอบคุณค่ะ
ให้ 21,000แล้วฝากทำบุญ1,000ได้ไหม
ได้
1,000เนี่ยเดี๋ยวผมจะจบ อนุโมทนาฝากแม่ชีไปทำบุญนะแล้วเดี๋ยวเงินโอนอ่ะโอน 21,000 จะได้แยกกันนะตรงนี้จบที่ราคา 40,000 เนาะ และก่อนจะรับชมคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่จะส่งพระมาขายผมนะครับให้ค้นหาจาก ID ที่ชื่อว่า @nn5566 ย้ำนะครับ @nn5566 ผมยินดีรับเช่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีพระเกจิอาจารย์ ทุกๆสายทุกๆหลวงพ่อที่เล่นกันตามหลักสากลนิยมและพระบูชาด้วยครับ สวัสดีครับวันนี้ผมหน่องรอดพิทักษ์ครับเดินทางไปเช่าพระกันที่ โคราชนะครับก็เป็นงานด่วนเป็นเคสด่วนคือเมื่อวานนี้ลูกค้าเนี่ยติดต่อมาตอนประมาณสักช่วงบ่ายๆนะครับก็ มีพระส่งมาให้ดูประมาณสัก 3-4 องค์นะครับปรากฏว่าก็มีพระทั้งแท้แล้วก็ไม่แท้นะแต่ว่าอย่างในเคสของการที่จะเดินทางไปที่ต่างจังหวัดเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยจะต้องมีการตกลงเรื่องของราคากันก่อนอย่างน้อยๆก็คือให้ผมไปเนี่ยไม่เสียเที่ยวแล้วก็มี พระติดไม้ติดมือกลับมาบ้านเนี่ยสัก1องค์2องค์ก็ยังดีไม่ได้คาดหวังว่าการไปที่ต่างจังหวัดแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องได้พระเยอะๆนะครับให้คุ้มค่าตัวค่าน้ำมันหน่อยก็เลยคุยกับทางเจ้าของพระครับว่า พี่ส่งมาเนี่ยมีทั้งแท้ทั้งไม่แท้แต่องค์แท้เนี่ยเป็นราคานี้ราคานี้ราคานี้ได้ไหมพี่ก็บอกโอเคได้ครับอย่างน้อยๆก็คือมีค่าตัวและ1องค์นะที่เหลือก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ไป แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยก่อนที่จะเดินทางไปที่โคราชนะครับก็จะแวะไปที่ตรงพระราม 9นัดกับลูกค้าไว้2ท่านนะครับ2ท่านคือนัดไว้ก่อนแล้วแหละนะครับก็เลยบอกทางพี่ที่โคราชว่าเดี๋ยวจะไปช่วงสายๆหน่อยส่วนที่พระราม 9ก็เดี๋ยวไปติดตามดูนะครับว่าวันนี้จะได้พระอะไรนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนจำนวน1องค์5องค์10องค์100องค์พันองค์หมื่นหรือ 10,000 องค์นะถ้าคุณมีพระนะคุณส่งมาได้เลยครับผมรับเช่าด้วยเงินสดทุกๆองค์นะครับโอนทันทีโอนไวจ่ายจริงนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับ EP นี้นะครับก็เดี๋ยวติดตามชมครับว่าวันนี้จะได้พระอะไรบ้างจากที่พระราม 9แล้วก็ที่โคราชนะครับ นี่มาบ้านอยู่ไหนนะไปทางนู้น
ติดกับทางด่วนนั่นแหละฮะ
ติดกับทางด่วน
ไอ้ วงแหวนนั่นแหละฮะ
ตรงลมเกล้าใช่ไหม
เนี่ยที่ผมบอกหลวงปู่ทิมเขาไปชุบ
อ๋อจะไปชุบดำเหรอ
ตอนนั้นมันไม่แพงไง
ไปลมดำ
ชุบเลยมั้งไม่ได้ล้มเลยมั้ง
เหรอไปชุบดำเลยเหรอโอ้โห อ๋อ โอ้แต่มัน ไม่เล่นกันเลยดิ
เหรอฮะ
ไม่ได้ มัน ขายยากอ่ะ แล้วอันนี้ตีเท่าไหร่
มาสัก30,000
อันนี้จะเป็นปกไตรมาส
ตกไปมากผมก็จำไม่ค่อยได้
นี่ไม่รู้เลอะอะไรไม่รู้นะเขียวๆเนาะ
เป็นเหมือนกระดาษว่าผมไม่แน่ใจนะ
เหรอเดี๋ยวดูหลวงปู่โต๊ะก่อน อันนี้ที่คุยกันไว้เนาะ
ครับ
โห องจริงนี่มันยิ่งกว่า ในรูปอีกอะ ตรงข้อศอก กับตรงพุงอะมันผิวเปิดเยอะเลยพี่ คือพระอันนี้เขาผ่านความการใช้มาเนี่ยผ่านความร้อนมาเลยนะน่าจะเคยอยู่ในตลับแล้วก็แขวนมาแขวนใช้มา อันนี้เป็นรูปเหมือนเตารีดมันเป็นบล็อก3เสียดายตรงหน้าผากมียุบนิดนึง
มันก็อยู่แต่ในกล่องนั่นแหละไม่ได้ทำอะไรอะ นอนอยู่ในเนี้ย
แท้นะครับเตารีดนี่แท้แล้วก็กระหนกข้างก็แท้เหรียญไตรมาสก็แท้ก็ยังดีนะที่เป็นพระแท้นะยังชื่นใจหน่อยนะ ราคาเดี๋ยวว่ากันอีกทีถ้าไหวก็เอาไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะพี่นะ
ครับ
ผมมาดูให้แล้วล่ะถ้าเดี๋ยวต้องรีบไปโคราชด้วย
มีนัดอีกแล้ว
ใช่ มีนาที่โคราช ตรงเนี้ยเม็ดมวลสารเนี่ยอยู่ข้างใน แล้วเขาเหมือนเนื้อเขาระเบิดออกมา แขวนไว้แล้วมันโดนความร้อนไงพอโดนความร้อนแล้วก็เนื้อที่หุ้ม
ไม่แน่ใจ มันแต่ไม่ได้ว่า
เนี่ยเป็นเม็ดมวลสารเนี่ยเป็นเม็ดมวลสารใหญ่ๆเนี่ยส่องกล้องเห็นเลยเม็ดมวลสารเบิ่มเลยแต่ผิวลักษณะแบบนี้ที่ผมเจอบ่อยๆคือลักษณะของการที่นำมาแขวนแล้วโดนความร้อนครับ ความร้อนเขา ก่อนหน้าจะใส่ทองอาจจะใส่ตลับพุกมาก่อนเนี่ย ค่อนข้างจะหนักไปทาง สภาพช้ำอะครับพระผ่านการใช้มา อันนี้เดิมคากล่องเลยแต่ว่าอาจจะนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียส หมดยังพี่มีแค่นี้ไหม
มีแต่ผมยังไม่ปล่อยอ่ะ
อ๋อมีแต่ยังไม่ปล่อย
มีหลวงประดูอีกอะมีเยอะ
เดี๋ยวเอานี้ก่อนแล้วกันพี่สองชิ้นเนี้ยเท่าไหร่อ่ะ25ได้ไหม ก็ต่อดีนะไม่ได้ต่อเยอะไม่ได้ต่อลึกเนี่ย25อันนี้อย่างเงี้ยเอาแบบว่า ได้เสียเลยผมต่อนิดเดียว ผมซื้อพี่ 7,000 แล้วกัน
โอ้โหไปต่ำยังไง
ตรงหัวนิดนึง หน้าไม่ได้เด้งเลย ได้ไหมอ่ะ25กับ 7,000 32แล้วองค์นี้กี่ตังค์
ก็นั่นแหละผมอยากได้เท่านั้นแหละ ขอเถอะ
ไม่ได้พี่ ราคานี้ไม่ได้เลย คือองค์จริง drop กว่าในรูปพอสมควรเลย อ่ะพี่ลองว่ามา3องค์เนี้ยเท่าไหร่อันนี้ไม่ไหว
อันนี้ผมขอแสนไม่ได้แล้วอันนี้ก็โอเคถ้าอย่างนั้นราคานี้ได้
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ครับอันนี้ขายได้ไม่น่าจะเกิน 75,000
โอ้
พี่เก็บไว้ก่อนก็ได้เพราะว่า ราคาแตะ 100,000 พระจะต้องสวยเลยไม่บิ่นแม่อะไรเลย ตอนแรกที่ผมประเมินไว้ให้พี่เนี่ย องค์นี้10,000องค์นี้80,000แต่พอมาดูนะก็คือพระเนี่ยคือ มันมีส่วนที่โดนความร้อนแล้วก็เนี่ยหลังเหลืองยันก็ไม่ได้ชัดมันมีฝ้าขาวๆขึ้นเนี่ย อันนี้บ่งบอกถึง การที่เก็บรักษาเลย หรือการใช้เนี่ยการที่นำมาแขวนคอมาใช้เนี่ยแหละพี่จะเก็บอันนี้ไว้ลองให้ท่านอื่นดูก่อนก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียสเลยเพราะว่าพระอันนี้คือ คำว่า100,000ของพระปิดตากนกข้างต้องสวยพี่ ถ้าไม่สวยเนี่ย เขาไปเอาที่ไม่มีตะกรุดก็ได้องค์ละ60,000องค์ละ60,000ไม่มีตะกรุดนี่ได้ก็พระเรียบร้อยเลยนะ
อันนี้เอา75จบเลยเอา
อันนี้25เป็น100,000อ่ะ อันนี้8,000อ่ะแสนละ8,000
เป็นเท่าไหร่เนี่ย
ก็เนี่ย75กับ25ก็เป็น100,000 100,000อันนี้8,000
100,000ใช่ไหม
เบียด
<laughs>
จริง
เดี๋ยวค้าขายผมมีเศรษฐีอยู่5
จริงๆเบียดจริง
เหรียญแล้วก็ หัวข้างอีกประมาณ5 เหรียญมั้ง มันจะตก
ได้มานานแล้วเลย
ดานานแล้ว
เก็บมาตั้งแต่ยังไม่แพง
2,000
โอ้ สบายอันนี้ก็เล่นเป็นหมื่น
ว่าจะผ่าก็ยังไม่ได้ผ่า
แต่อันนี้ก็ทุนก็ไม่น่าแพงมั้งอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่าเก็บมานานน่ะดูลักษณะเนี่ยเลี่ยมก็ดูรู้ว่า นะให้น้องเถอะช่วงนี้เงียบจริงตลาด
โห
โห ถ้าดีถ้าตรงนี้สวยเนี่ยผมก็แทบจะไม่ต้องต่อเลย วันนี้ตั้งใจแวะมาหาอยู่แล้ว
เป็นเท่าไหร่นะแสนเท่าไหร่นะ
แสนก็8,000เนี่ย
โอเค
นะโอเคอ่ะขอบคุณมากครับก็จบดีลไปแล้วสำหรับเคสแรกนะครับ ก็ทั้งหมด3องค์เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเคลูกค้าอีกคนนึงนะครับนัดกันไว้ที่ตรงเดอะไนน์พระราม 9เหมือนกันก็ มีองค์เดียวนะครับเป็นพระปิดตายันต์ดวงเล็ก ตรงนี้เนี่ยที่ดูไว้นะที่ถ่ายให้ผมดูดีมากเลยอ่ะ ผมชอบมากเลยที่ถ่ายแล้วทำลูกศรไว้ให้ดูว่ามีบิ่นมีกระเทาะตรงนี้ก็คือมีตรงด้านบน กับตรงด้านใกล้ๆหัวเข่าก็คือมี2จุด ที่บอกเลยคือเป๊ะเลยอ่ะ
ใช่ใช่
เพราะว่าดูแล้วก็จะได้มีความละเอียดดีว่าอ๋อพระเนี่ยคือมีความที่ มีตำหนิอยู่แล้วเวลาคุยเรื่องราคาจะคุยง่ายขึ้นนะครับ
เราก็ส่องเราก็เช็คมาแล้วว่าเออตำหนิตรงไหนที่มันมี
<laughs> แล้วองค์นี้เคยให้ใครดูมั้งยัง
ตัวนี้มีที่พันทิพย์บางกะปิ
อ๋อที่พันเทพกองปีแล้ว
บางกะปิแต่ว่าตอนที่ไปร้านมันปิดค่อนข้างเยอะแล้วแล้วก็เหลืออยู่แค่ร้านเดียว
เขาให้เท่าไหร่10,000 กว่าบาท
เขาก็ ให้เราเปิดแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าจะเปิดยังไงเนาะเราก็ไม่ใช่สายเซียนพระด้วยเออ
อ๋อ อ๋อ เอาไม่ได้เปิดราคาให้เขาเขาก็เลยไม่ได้ทำการขอซื้อ
ใช่เพราะเราก็เปิดไปถามแม่ชีก่อนถามแม่ชีแม่ชีเข้ากรรมฐานแม่ชีไม่ได้รับมือถือในตอนนั้น
อ่า
พอเราจะได้ถามว่าแม่แม่ต้องการเปิดเท่าไหร่
ครับ
ไลน์เขาถามมา
อ่า
ก็
หมายว่าต้องถามเจ้าของพระก่อนว่าอยากจะเปิดราคาเท่าไหร่
ใช่ค่ะแต่อันนี้ก็เลยถามแม่มาแล้วว่าแม่บอกราคามาเลยว่าแม่จะอยู่ที่เท่าไหร่แม่รับได้ที่เท่าไหร่
แล้วพอ อ่า แล้วแม่เขาบอกว่าไง
แม่เขาบอกว่าก็ประมาณแม่ก็ไม่รู้อ่ะลองดูซิว่าสัก25,000มันถึงไหมแม่ก็ว่างั้น25,000ถึงไหมแม่ก็ไม่รู้
อืม แล้วนี่ก่อนมาหาผมนี่แม่คุณแม่โอเคไหมเนี่ย
เอาบอกแม่เมื่อคืนแล้วว่าเออมีนัดจะเอาพระแม่มาให้ดูใช่ค่ะ
เอามาให้ผมดู แล้วคุณแม่จะ
ก็ต้องให้เนี่ยนะคะให้ต้องให้เซียนดูว่ามันจะได้ไหม
อ๋อ
ถ้าได้
คือองค์นี้นะถ้าไม่บิดเลยนะผมเช่านะเนี่ย25,000เนี่ยผมเช่าเลย หนึ่งแผลสองแผลใหญ่ๆเนี่ย ถ้าไม่บินเลยผมเช่าเลยแหละ แต่พอบินเนี่ยพออย่างที่ผมบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าราคาน่าจะได้อยู่ประมาณสัก20,000นะ คือตรงข้อมือที่ทับที่เขียนให้ผมดูอันนี้ไม่ค่อยซีเรียสนะ
ค่ะค่ะ
มันมาจากการปั้นเนื้อ
มันเหมือนมันเหมือนเป็นลายเป็น
เป็นลานไม่เป็นไรแต่ตรงเนี้ยอาจจะแบบวางแล้วอะไรไปตกไปหล่นไปใส่
ก็เลยว่าถ้าสัก20,000มันกว่าๆได้ไหมไม่ถึง25อาจจะสัก21,000 22,000อย่างเงี้ย
อย่างนี้ผมให้21ก็ได้อ่ะ แล้วก็ฝากทำบุญ1,000
ว้าว โอ้ตายแล้ว ขอบคุณ
ให้ 21,000แล้วฝากทำบุญ1,000 ได้ไหม
ค่ะ ได้
1,000เนี่ยเดี๋ยวผมจะจบ อนุโมทนาฝากแม่ชีไปทำบุญนะแล้วเดี๋ยวเงินโอนอ่ะโอน 21,000 จะได้แยกกันนะ
แล้วก็บอกว่าจะทำบุญเนี่ย
21,000 21,000แม่ชีจะไปทำอะไรก็เรื่องของแม่ชีแต่ 1,000 บาทเนี่ยเผื่อแม่ชีจะไปสมมุติ ไป ซื้อจตุปัจจัยไปซื้อเครื่องไทยธรรมถวายพระหรือจะไปซื้อดอกไม้ถวายพระก็ได้แล้วแต่แม่ชีเลย
อนุโมทนาสาธุเดี๋ยวถ้าเกิดให้แม่เดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปมาให้นะคะ
นะเดี๋ยวผม อันนี้ แยกต่างหากนะ
ค่ะอันนี้เป็นเงินทำบุญ
อันนี้เป็นเงินทำบุญนะแยกต่างหากนะแม่ชีจะไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่แม่ชีเลยแต่ว่า 21,000 เดี๋ยวโอนเงินเข้าบัญชีคุณนะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขออนุโมทนาสาธุด้วย
โอเค อันนี้เป็นเงินสดนะครับ
อันนี้เงิน
ครับ ก็สำหรับเคสนี้นะครับก็ พระเนี่ยก็เรียบร้อยดีนะครับถ้าไม่บิ่นหัวไม่บิ่นท้ายเนี่ยราคา 25,000 ผมเช่าทันทีเลยนะแต่พอมีบิ่นหัวบิ่นท้ายแต่ว่าต้องชื่นชมคุณลูกค้านะครับมีการวงมาให้เห็นด้วยนะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เห็นตรงกันว่าพระเนี่ยบิ่นว่าลูกค้าเป็นคนส่งมาเองครับว่ามีตรงนั้นตรงนี้ที่มีรอยบิ่นนะครับก็จบกันที่ 21,000 ครับแล้วก็ ทำบุญไปอีก 1,000 บาทนะครับโอเคเดี๋ยวผมโอนให้นะครับต่อเลขที่บัญชีเสร็จภารกิจที่ตรงห้างเดอะไนน์พระราม 9แล้วนะครับก็ได้มาทั้งหมด4องค์ นะครับใช้เวลาดูประมาณสัก 20-30 นาที นะต้องบอกว่าเดินทางมาเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ยเป็นชั่วโมงเลย ดูพระ4 องค์ประมาณ20 นาทีได้ นะครับก็ถือว่าภารกิจนี้จบแล้วเดี๋ยวก็ไปต่อกันที่โคราชนะครับจากนี้ไปก็ประมาณอีกสัก2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนิดๆนะก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้อะไรบ้างแต่แน่ๆแหละมี1 องค์ที่รับปากกันไว้ว่าต้องเป็นราคานี้ครับราคาที่ผมรับได้เพราะว่าผมเดินทางไปค่อนข้างจะไกลแล้วก็ใช้เวลาไปกลับเนี่ยก็ตีซะว่าเสียเวลาไปครึ่งค่อนวันนั่นแหละ การเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ต้อง ให้ลักษณะมีความเป็นไปได้สูงก่อนนะครับถึงจะเดินทางไปนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆมามีแต่ พระแต่ราคาก็จบกันไม่ลงเงี้ยแล้วก็ให้ผมไปวัดดวงเอาข้างหน้าเนี่ยบางทีมันก็มี ค่าใช้จ่ายมีค่าเดินทางมีค่าเสียเวลานู่นนั่นนี่เยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวไปติดตามนะครับว่าช่วงบ่ายๆจะได้อะไรบ้างนู่นตรงออกมอเตอร์เวย์เลย ไป ที่โคราชนะครับจากนี้ใช้เวลาอยู่อีกพอสมควรเลยนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่โคราชแล้วนะครับ
บ้านสวน
บ้านสุดวันนี้รถเยอะมากเพราะว่าออกจากที่พระราม
บ้านสวนสมร
9มาตอน 11:30 นนะครับมาถึงตรงร้านอาหารสเต็กคูต้อเนี่ยตอนประมาณบ่าย 2กินข้าวเสร็จ ออกจากนู่นประมาณบ่าย 2:30มาถึงนี่ 4 โมงโอ้โหรถติดมากครับก็เดี๋ยววันนี้มาดูพระกันที่บ้านสวนนะว่าจะมีพระอะไรบ้างวันนี้ติดหนังสือ พระหลวงปู่โต๊ะมาให้พี่เขาดูด้วยเพราะว่าพี่เขาเป็นนักสะสมมามีอยู่องค์หนึ่งคือผมดูว่าเป็นแช่น้ำมนต์พี่ก็บอกว่าดูเป็นผงธูปนะครับเดี๋ยวเรามาหาข้อสรุปกันเพราะจากหนังสือเนี่ยจะเป็นมาตรฐานกว่า นะเดี๋ยวขอเวลาดูนิดนึงนะครับ ก็มีมากมายหลายรุ่น นะครับ อันนี้จะเป็น ยังไม่ได้แกะนะอันนี้เป็นคะแนนยันลึก อันนี้ที่เราคุยกันไว้นะ
ใช่
ณธนะ
ใช่
องค์หนึ่งคืนนี้องค์เนี้ยคุยกับพี่เขาไว้ว่า ไม่รู้ล่ะยังไงจบไม่จบค่าตัวเนี่ยองค์เนี้ยต้องให้ผมองค์หนึ่งแหละ <laughs> เพราะว่าไม่งั้นมาไกลนะถ้าไม่มีค่าตัวมันก็อาจจะแบบไม่คุ้มในการเดินทางแต่ที่ดูให้ที่มันไม่แท้นะอย่างเนี้ยอย่างปลดหนี้อย่างยันนะเนี่ยอันนี้ผมดูไม่แท้
อืม
อันนี้
เดี๋ยวค่อยถามเนาะว่าอะไร
ไม่แท้นะครับ
อืมอันนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
อันนี้ตรงอันนี้นี่ของหลวง
อันนี้หลวงพ่อรวย
ปู่อ้นตันกงนะ อืม
อ๋อหลวงพ่ออุ้นวัดตันกงอ๋อ
เพราะว่าตันกง ไม่ใช่หลวงปู่โต๊ะ
อันนี้ปู่โต๊ะอันนี้ก็ไม่แท้นะ อันนี้เป็นพระกรรมฐานนะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
อืม
อันนี้จะเป็น หลวงพ่อพรหมเหรอ
ตันแข
อันนี้เป็นอันนี้เป็นคะแนนเหมือนกันแต่อันนี้น่าจะไม่แท้ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูให้ครับ
อืมอืม
เดี๋ยวดูให้มีมากมายหลายรุ่นเลย นะเยอะแยะมากมาย มีเหรียญด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอ่ะชุดแรกนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ดูก่อนเดี๋ยวมาสรุปให้
อืม
พี่ๆเดี๋ยวดูแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆก็ตามกันไปเรื่อยๆนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ ทีนี้องค์แรกที่จะดูก็คือเป็นคะแนนยันลึกอันนี้เดี๋ยวต้องแกะนะครับเพราะว่าข้างหลังมองไม่เห็น
อ่า
แต่อันนี้ผมดูไม่แท้เลยนะองค์นี้ไม่แท้เลยครับ
ครับ
องค์นี้ไม่แท้เลยเดี๋ยวไหนไม่แท้ผมแยกไว้ให้
อ่าอ่าโอเค
แล้วก็ กรรมฐาน องค์นี้ไม่แท้ครับ ไม่แท้แล้วก็มี ตรงนี้จะเป็นรูปเหมือนใบโพหลังยันตรีนี่ไม่แท้ อันนี้เป็นอ๋ออันนี้พอรวยอันนี้ผมไม่ได้รับพอรวย อันนี้เป็น นัทนะที่ว่าเนาะ
อืม
เดี๋ยวดูกัน ว่าอันนี้ ดูแล้วไม่น่าแท้ คือแท้ก็เป็นแช่น้ำมนต์แต่ว่ามันมีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อืมมันบินตรงขอบไหน
ใช่ใช่ครับใช่ กลัวจะแกะมาแล้วเดี๋ยวมีปัญหาพระจะแตกเอา ต้องเป็นโซนอีกโซนนึงนี่มันออกคือเป็นขาวออก
อืม
ไข่ไข่
มันมีไอ้อีกเล่มหนึ่งก็ไม่ได้เล่มหนาขนาดนี้หรอก
มีลานด้วย นี่มีลานด้วยนะเนี่ย
เป็นดวงใหญ่แต่ว่าเนื้อแบบเดียวกันเลย พี่ก็กลัวกลัวจะกร่อน
อ๋อหมอมีลาน
ไม่ลานเหรอ
ไม่เป็นเนื้อใบลานแช่น้ำมนต์แต่ว่าพอแช่นานแล้วลานตรงเขาจะมีเส้นวิ่งตรงช่วงที่สอดตะกรุดนะครับ
อืมอืม
ลานขึ้นมาจนถึง ลานพอสมควรอยู่ฮะลานมาถึงตรงเข่าตรงหน้าแข้งตรงขา ข้างหลังก็ลานหน่อยหนึ่งเนี่ยชนิดแช่น้ำมนต์ นี่ก็นาธนะที่คุยกันไว้เนาะส่วนอันนี้เป็นมหาเสน่ห์ใช่ไหมที่ว่า ตอนนี้ก็กำลังจะมาให้พี่เขาดูเกี่ยวกับเรื่องของยันดวงเล็กตัวองค์แช่น้ำมนต์กับที่พี่เขาส่งมาเนี่ยเป็นแช่น้ำมนต์ครับ แล้วก็ดูความแตกต่างระหว่างผงธูปกับแช่น้ำมนต์ ก็คือที่ส่งมาเนี่ยเป็นแช่น้ำมนต์ครับแต่ว่าพี่ก็ยังสงสัยว่าเป็นผงธูปหรือเปล่าถ้าเป็นผงธูปเนื้อต้องออกเทา นี่
อืม
อันนี้เป็นใบลาน
อืม
นี่เนี่ยครับผงธูปเนี่ยพี่ลองดูมันจะ มันเทาก็จริงแต่ต้องมีเม็ดดำๆบ้าง
อืม
แต่ถ้าแช่นี่คือคราบน้ำมนต์เขาเคลือบหน้าหลังเลย เคลือบปุ๊บก็จะไม่เห็นเลยที่มันจะมีเม็ดเนี่ยมันจะต้องมีเม็ดแบบ
เออ
เม็ดดำๆบ้างเม็ดเทาๆบ้าง
อืมอืม อันนี้มันขาวหมดเลยเนาะ
อันนี้ขาวหมดเลยขาวบ้งเลยเนี่ยขาวขาวคล้ายๆอย่างเนี้ย
อืมอืม
ขาวคล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับเพราะนั้น ก็จะกลายเป็นว่าอันเนี้ยจะกลายเป็นแช่น้ำมนต์เนี่ย
อืม
นะฮะจะมีความรู้สึกเป็นเม็ดเม็ดเม็ดดำๆบ้าง
อืม
เพราะว่าเม็ดเขาคละเคล้ารวมกันไป
ดูใบลานแช่น้ำมนต์ที่ว่าเป็นไง
แต่ถ้าพอเป็นแช่ปั๊บเนี่ยคือเหมือนคราบน้ำมนต์เขาจะเคลือบเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ชัดเลยจะมีเม็ดดำๆบ้างเป็นออกเทาๆแก่ๆบ้างแล้วก็พื้นจะเป็นเทาอ่อนๆเนี่ย
อืม พูดถึงผงธูปนี่ยุ่ยไหม
ผงธูปถ้าแช่น้ำมนต์ไม่ได้ครับจะยุ่ยเพราะว่าเขาไม่มีน้ำมันตังอิ้ว
ไม่ได้เลยใช่ไหม อ่า
ถ้าเป็นนี่ อันนี้จะเป็นแช่น้ำมนต์แต่อันนี้แช่ไม่สวย
อืม
อันนี้เป็นแช่น้ำมนต์เห็นไหมฮะ
อืมอืม
ความก็จะ
นั่นแหละ
ถ้าเขาดำนะเขาจะดำเป็นปื้นอย่างนี้พี่
อ่า
เป็นปื้นอย่างนี้แล้วข้าขาวเขาจะขาวแบบนี้เนี่ยขาวแบบนี้ครับ
อ่าอ่า
เนี่ย
มีแช่น้ำมนต์ที่มีลักษณะอย่างนี้ใบลานที่ว่า
แช่น้ำมนต์ลักษณะแบบนี้ถ้าอย่างนั้นอาจจะต้องไปเทียบดูกับ จัมโบ้ครับ
อ่าลูกจัมโบ้ก็ได้
เนี่ยนะเนื้อเกสรแช่น้ำมนต์เนี่ยจัมโบ้
อืม
นะฮะคือความเขาจะมีความเสมอกันระหว่างผิวด้านหน้าด้านหลัง
อืมอืมอืม
แช่เป็นเนียนเป็นสีเดียวกันเลย
อันนี้เป็นอะไรเกสรหรือว่าเป็น
อันนี้เป็นใบลาน
เออ
ยันดวงเล็กจะสร้างแค่เนื้อใบลานกับผงธูปเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นสีเนี่ยเขาจะแบบว่าเป็นกลืนกันไปหมดเลย
อืมอืม อืม
เป็นผงธูปไม่ได้ครับ
อืม
ผงธูปเขาแช่ไม่ได้ แล้วผงธูปมันจะต้องมี
อืม
texture ของความเป็น
มีจุดดำ
จุดดำๆบ้างด้วยเนื้อของเขา
ๆอืม
พอแช่ไปในตุ่มเหมือนเราแช่ไปในน้ำเนี่ยน้ำก็จะเคลือบหมดเลย
อืม
แต่ถ้าเป็นเนื้อ ผงธูปคือเขาจะอยู่ในเนื้อพระ ถ้าเป็นน้ำมนต์ก็จะห่อหุ้มพระอีกทีนึง
ปกติผงธูปจะไม่มีแช่ใช่ไหม
ใช่แช่ไม่ได้
อืม
จัมโบ้ผงธูปยันดวงเล็กผงธูปแช่ไม่ได้เพราะว่าเขา
มันยุ่ย
ยุ่ยเขายุ่ยครับเขายุ่ย
อืม
เนื้อเขาจะ
อันนี้ดู
ไม่มี
ดูด้วยตาเหมือนจะยุ่ยเนาะ
น้ำมัน ใช่ใช่ แล้วก็มีลานนิดนึง
กลัวมันเปราะ อืม
ตรงนี้จบที่ราคา 40,000 เนาะ อันนี้แล้วยังเท่าไหร่ยังไงมั่งครับ
งั้นนั่นดิก็ลองตีราคาให้พี่ในฐานะผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อ
พี่จะได้รู้ว่าเอออันไหนเท่าไหร่ยังไง
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้เช่าพระที่กรุงเทพกับที่โคราชนะครับก็ใช้เวลาเดินทางโคตรนานเลยนานมากแต่พอมาดูพระเนี่ยดูประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับก็ได้พระมาประมาณ 4-5 องค์ นะครับจบไปไม่ถึงแสนก็อย่างที่บอกว่ามีองค์ประกันองค์หนึ่งแล้วล่ะก็คือณัฐนะเนี่ยจบกันที่ 40,000 นะถ้าพี่เขาไปหาผมที่กรุงเทพองค์นี้ผมเช่า 45,000 ถ้าผมมาถึงนี่เนี่ยมันก็ต้องมีค่าน้ำมันค่ารถค่าเดินทางนะครับ ก็ เป็น 40,000 บาทแล้วก็มีผ้าอื่นๆด้วยอย่างยันดวงเล็กเนี่ยก็เขาบอกว่าเป็นเนื้อผงธูปจริงๆดูแล้วตั้งแต่ในรูปก็คือเป็นเนื้อใบลานแช่น้ำมนต์แหละ เลยต้องติดหนังสือมาเปิดให้พี่เขาดูแล้วก็อธิบายว่า เนื้อผงธูปมันจะต้องมีเม็ดดำๆบ้างนะครับแต่ว่าอันนี้ของเขาเนี่ยคือมันเนียนกริบทั้งหน้าและหลังเลยนะแล้วก็มีพระอื่นๆอีกประมาณ3องค์ก็ถือว่าวันนี้ภารกิจการเช่าพระนอกสถานที่เนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วก็ที่สำคัญวันนี้มีเด็กมาฝึกงานใหม่คนหนึ่งนะครับโอ๊ตรอดพิทักษ์วันนี้รับหน้าที่เป็นสารถีเนื่องจากว่าขับรถค่อนข้างจะไกล นะแล้วก็รถติดด้วยนะครับขับคนเดียวก็อาจจะง่วงเหงาหานอนได้ก็เลยต้องชวนมาและอีกอย่างหนึ่งคือบางทีออกมานอกสถานที่แบบนี้ไกลๆแบบนี้มาคนเดียวเนี่ย ไม่รู้จักกันมาก่อนไม่เคยเช่ากันมาก่อนเนี่ยความอันตรายเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับถ้าเราประมาทครับแล้วก็การที่เราเดินทางมาต่างจังหวัดหลายๆคนนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าบางทีถ้ามาคนเดียวเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายก็ได้เพราะว่าผมไม่เคยซื้อขายกับพี่คนนี้เลยนะแต่ก็ยังโชคดีที่ได้พักแท้ๆกลับบ้านไป นะก็เดินทางไกลหน่อยก็ถือว่าคุ้มครับคุ้มมาก อย่างน้อยๆได้ประสบการณ์ได้การดูพระได้เรื่องของ connection หลายๆอย่างนะสำหรับใครที่มีพระหลวงปู่โต๊ะเกจิอาจารย์ยอดนิยมนะครับอย่าลืมนะครับ add ไลน์มาผมเปลี่ยนไลน์ใหม่แล้วนะครับ เป็น Line @nn5566 Line @nn5566 นะครับอย่าลืมนะครับมีตัว at หรือตัว A กลมๆนำหน้าด้วยครับ add ไลน์มาแล้วเดี๋ยวเธอจะเจอกันท่านแน่ๆนะครับเซียนพระหน้าตาในวันนี้สัญจรเช่าพระครับสวัสดีครับ